เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งถ้ำแสงเพชรครับเพื่อนๆ ครับ มาเป็นเทื่อแรกครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยนะครับผม 500 เมตร โอ้ กะสิไกลเติบเลยเนาะครับผม บรรยากาศในวัดร่มรื่นมากครับ มีกอไผ่เนาะครับผม อย่างสวยงามเลยครับ ทางเข้าวัด ทางเข้าวัดนะกอไผ่สวยงามมากครับผม ร่มรื่นมากครับ สำหรับคนมักธรรมชาติเนาะครับผม มีกอไผ่สองข้างทางอย่างสวยงามเลยครับผม วันนี้ชมวัดนะครับ เที่ยวเที่ยววันนี้ มาฮอดด้านบนถ้ำนะครับผม วัดถ้ำแสงเพชรนะครับเพื่อนๆ นะครับ ด้านบน นี่บ่เพิ่นเอิ้นถ้ำนะครับ ขึ้นไปด้านบนนี่เนาะ ตอนแรกย่างขึ้นมา เพิ่นว่าเอารถขึ้นมาได้ ก็เลยเอารถขึ้นมา <laughs> เฮาหยอดเข้าตู้เลยบ่ครับ คือแนวใด เฮาบูชาธูปนี่ครับ เข้าตู้เลยเนาะ ครับผม เดี๋ยวพาเดินขึ้นเบิ่งบรรยากาศด้านบนเนาะครับเพื่อนๆ ด้านบนถ้ำ ยายลาวนั่งอยู่ด้านหน้า ธูปแล้วก็ดอกไม้เนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้อันนั้น เพิ่นให้ แล้วแต่เฮาสิหยอด แล้วแต่เฮาศรัทธาครับ วัดถ้ำแสงเพชรนะครับผม เป็นของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพื่อนๆ สามารถขับรถขึ้นมาฮอดด้านบนได้ครับเพื่อนๆ ครับ เมื่อกี้นี่ย่างขึ้นมาครับ บ่จักว่าเอารถขึ้นได้ เพิ่นบอกว่าเอารถขึ้นได้ครับ ก็เลยลง ย่างขึ้นมาบ่ทันไกลก็เลยลงไปเอารถขึ้นมาครับเพื่อนๆ ครับ เพิ่นมีบันไดให้ขึ้นด้านบนครับเพื่อนๆ นะครับ บรรยากาศ เพิ่นมีบันไดให้ขึ้นไปด้านบน คือสิบ่ขึ้นดอกครับผม เพราะว่ามาคนเดียวเนาะครับ เสียวครับผม นี่แหละครับ พาเพื่อนเลาะเบิ่งอยู่สักพักหนึ่ง แถวนี้ครับ แล้วก็สิพาลงไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่างเนาะเพื่อนๆ เนาะ วัดเพิ่นนี่เงียบสงบมากๆ ครับ ด้านล่างก็สิมียายลาวขายดอกไม้ ขายธูปขายเทียนครับ แล้วแต่เฮาสิหยอดตู้ครับผม นั่นนะครับ ด้านล่างนะครับ บรรยากาศถ้าขึ้นไปด้านบนก็น่าสิสวยงามครับ แต่บ่ได้ขึ้นครับ มันมืดครับ มัน 3 โมงแล้วครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็สิพาเพื่อนลงเบิ่งวิวทิวทัศน์อยู่รอบๆ วัดด้านล่างเนาะครับเพื่อนๆ ครับ อยู่ด้านล่างก็เป็นวัดคือกันครับ วัดเดียวกันครับ แต่ว่าเพิ่นน่ะ อยู่นี่ก็มีจุดด้านบนครับ ทางนั้นก็เป็นด้านล่างครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ครับ บริเวณด้านล่างเนาะครับเพื่อนๆ ขึ้นไปทางนั้นก็เป็นถ้ำแสงเพชรเนาะครับผม นี่แหละครับ บริเวณวัดเพิ่นครับ สวยงามมากครับ ที่สำคัญนี่ร่มรื่นมากๆ ครับผม บ่จักว่าเอารถขึ้นไปได้เนาะครับ ว่าหั่น พอจักก็เลยลงมาเอารถ ไคแน่แต่ย่างขึ้นไปบ่ทันไกลครับ ลงมาเอารถแล้วก็ขับขึ้นไปครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็ขึ้นถ้ำบ่กล้าขึ้นครับ มันมืดครับเพื่อนๆ มาคนเดียวเนาะ นะครับ บริเวณวัดเพิ่นกว้างขวางมากครับผม ธรรมชาติสุดยอดครับ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวก็สิพาเพื่อนๆ เดินทางต่อครับผม
เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ เดินทางต่อไปวัดถ้ำแสงเพชรนะครับ ด้านบนเนาะครับผม บางคนเพิ่นก็เอิ้นวัดสี่แยกแสงเพชรครับ บางคนเพิ่นก็เอิ้นวัดหลวงปู่ชาครับ อยู่ด้านบนเขาครับเพื่อนๆ ใกล้ๆ กันครับผม